วัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ การทำนายพยากรณ์ข้ามปีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 มกราคม เพราะฉะนั้นลัคนาราศีพฤษภเราสังเกตอยู่นะ ดาวของคุณเนี่ยมันอยู่ในเรือนมรณะ อาจจะเป็นมรดกเงินเก่าเงินชดเชย แล้วก็อยู่ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นออกแนวว่าเน้นไปในเรื่องของการงานเงินเก่าเงินหมุนนะคะ แล้วก็ต้องมันเป็นจังหวะที่ ช่วงระยะเวลานี้บรรยากาศของเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าจะให้แอดบอกเป็นประโยคก็คือเก็บตัวรักษาตัวในช่วงระยะเวลานี้อย่าซ่าเยอะนะคะ ช่วงเนี้ยพฤษภเนี่ยช่วงหยุดยาวๆเนี่ยเหมือนกับแอดบอกดาวสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นดาวตัวเองการเงินความรักครอบครัวเนี่ยมันพากันเดินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะหมดเลยแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะนอนอยู่กับบ้านคืออาจจะป่วยเองหรือต้องเฝ้าไข้คนในบ้านบรรยากาศในช่วงระยะเวลานี้มันคนอื่นร่าเริงแต่คุณนิ่งๆอารมณ์มันจะค่อนข้างเหวี่ยงวีนด้วยซ้ำเพราะว่ามฤตยูมันทับลัคนาอยู่นะคะเหวี่ยงวีนมา7ปีแล้วต้องเหนื่อยแล้วนะต้องปล่อยวางแล้วต้องรู้ตัวเองว่าเราหงุดหงิดเร็วนะมฤตยูอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเป็นแบบนี้ตลอดเวลาแต่ จำเอาไว้ว่าหงุดหงิดแล้วไม่ได้ดังใจแล้วมันนึกทันเนี่ยมันจะรู้สึกชนะมฤตยูนะคะช่วงจังหวะเนี่ยแอดว่าคุณสวดมนต์ข้ามปีคุณอยู่บ้านนะคะนิ่งๆทำอะไรของคุณไปเงียบๆเนี่ยถือว่าดีที่สุดแต่จะต้องบอกว่าเรื่องของเงินทองเนี่ยนอกจากคุณจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของการซ่อมการรักษาไปหาหมอพวกเนี้ย มันเป็นเกณฑ์อยู่แล้วเพราะว่าอะไรกระเป๋ามันประดาวพุธมันอยู่ในเรือนมรณะเป็นประแปลว่าหมดไปกับเรื่องของสุขภาพหรือซื้อรถจักรยานขี่ปั่นรักษาสุขภาพอะไรซื้อเครื่องออกกำลังกายหมดไปกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นรถเสียซ่อมบ้านมีคนป่วยนะคะต้องควักเงินหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่โชคลาภก็ต้องบอกว่ามันก็มาทางนี้แหละก็คือเงินประกันเงินชดเชยเงินมรดกหรือเงินของเก่าที่มีคนยืมไปนะคะเรื่องของ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยช่วงระยะเวลานี้จำเป็นจะต้อง จับตามองเพราะแอดมองว่าให้เก็บรักษาเงินสดไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องของ เจ้าชะตาเนี่ยเสาร์และราหูเป็นเกษตรในเรือนกรรมะการงานมั่นคงยิ่งใหญ่นะเป็นปึกแผ่นที่สุดเรียกว่าการงานเยอะถ้าใครทำธุรกิจช่วงนี้แอดมองว่ามันมีลักษณะ ของการร่ำรวยอะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย เจ้าชะตา การเงินเตือนไปแล้วว่าระวัง การรักษาสุขภาพหรือว่างดใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของความรักแหละนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของคู่ครองคนรักต้องเดินทางไกล หรือมีเกณฑ์ที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือมีเกณฑ์แยกกันว่าปีใหม่เนี่ยต่างคนต่างทำงานไม่ได้ฉลองเพราะว่างานเข้านะคะ ส่วนคนโสดรักใครชอบใครในจังหวะเนี้ยไม่บอกก็แห้วอะนะ คือมันมีเหตุให้ต้องต่างคนต่างไปอีกที่หนึ่งอะ กำลังคุยกันอยู่แล้วก็หายเงียบไป กำลังแชทโอ้โหคิดถึงกันทุกวันอยู่ดีมันหายหัวไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งคาดหวังกับความรักในช่วงนี้เลยนะคะ สุขภาพก็เหมือนแอดบอกการทำงานหนักเกินไป งานเข้านะคะ คนอื่นได้พักคุณยังทำงานอยู่เลย มีคนติดต่องานเข้ามา มันหยุดขายไม่ได้เลย หยุดขายแล้วเสียดายเงินที่มันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะ ตัวเจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้ก็ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคเก่ากำเริบนะคะ หรือว่าโรคที่หาสาเหตุยากนะ มฤตยูทับตัวเนี่ย มันไปทำบุญให้เป็นความสม่ำเสมอแบบ บุญบริจาคเลือดอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีว่าทุกกี่เดือนแล้วไปบริจาคใหม่ ทำให้ต่อเนื่องภายใน7ปีเนี่ย แอดว่าคุณจะดีขึ้นแบบมากเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของดาวประจำวันให้ฟังนะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ลัคนาราศีโดยรวมเนี่ยแอดก็ไม่อยากให้ออกจากบ้านแล้วนะคะ ลัคนาราศีพฤษภวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าห้ามซ่านะ ช่วงระยะเวลาเนี่ยหยุดซ่าไปก่อน เพราะว่าดาวประจำตัวเองเป็นกาลกินีก็คือดาวพระศุกร์ ดาวชาวพฤษภเนี่ยต้องบอกว่า ศุกร์เป็นตนุรักษ์ ศุกร์เป็นกาลกินี ศุกร์อยู่ในเรือนมรณะ ศุกร์มีตำแหน่งมหาจักร เพราะฉะนั้นในช่วงวันหยุดยาวเนี้ย ให้ระวังว่าคุณจะป่วย คนอื่นเขาหลั่นล้าปาร์ตี้ แต่คุณมีเกณฑ์ต้องนอนซมอยู่กับเตียงอะไรเงี้ยนะคะ เช่นป่วยกระทันหัน ภูมิแพ้กำเริบนะคะ อารมณ์หดหู่ซึมเศร้า หรือต้องไปงานที่เป็นงานสีดำ บรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยสดใส เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่อยู่บ้านรักษาตัว แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสติสตังค์เวลาเดินไปไหน เตะโต๊ะเตะเก้าอี้ มีเกณฑ์ของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจนถึงใหญ่โตเนี่ยต้องระวังด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินและโชคลาภเนี่ย เงินในช่วงระยะเวลานี้มันจะออกไปในทางที่ รักษาตัวนะคะ เพราะว่าดาวพระศรีของคุณเนี่ยเป็นประและเป็นป่าตกในเรือนมรณะนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของความเสียหาย รักษาซ่อมแซมนะคะ ไม่ว่าตัวเอง ไม่ว่าคนรอบตัว ไม่ว่าเรื่องรอบตัวของเจ้าชะตา นะคะ ตัวเจ้าชะตาก็ รักษาพยาบาลใช่ไหม เรื่องรอบตัวก็รถซ่อมรถหรือไปทำซ่อมของมีค่า เป็นช่วงระยะเวลาที่จำเป็นจะต้องเก็บเงินสำรอง แล้วก็สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าฟุ่มเฟือยจะไม่ดีนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภ7วันนี้อย่าเพิ่งไปหวังอะไร เอาแค่อยู่สบายๆไม่เจ็บป่วยดูแลสุขภาพของตัวเองดีๆนะคะ ความรักช่วงระยะเวลานี้คู่เนี่ย มันมีลักษณะที่ดาว เจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยตกมรณะคู่อยู่ไกล นะคะ ต่อให้อยู่ไกลก็จะมีลักษณะเหมือนอยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือทำงานแบบแตกต่างกันปัตตานีมรณะ นะคะ ไม่คุณก็เขาป่วยบางครั้งนะคะ ก็ห่างกันสักพัก อยู่ใกล้กันแล้วทะเลาะกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องบอกเลยว่า แฟนอาจจะเบื่อที่คุณป่วยก็ได้นะคะก็จะประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้คนโสด รักใครช้ำไปด้วยนะคะ ดาวความรักเป็นกาลกินีตกเรือนมรณะ ใครเข้ามาช่วงระยะเวลานี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ นะคะ แน่นอนนะจะนำความทุกข์ความสุขความเจ็บความปวดเข้ามาให้ด้วยนะคะ เพราะนั้นช่วง7วันนี้ก็ใครเข้ามาก็มองไว้ก่อนยังไม่ต้องไป อยากได้ความคืบหน้าอะไร ส่วนเรื่องของการเดินทางเนี่ย ดาวประจำตัวเป็นกาลกินีเนี่ย แอดบอกเลยว่า ไม่ขับรถนะคะ แล้วก็อย่าไปในที่เสี่ยง อย่าไปในช่วง กลางคืน มีคนขับให้ดีกว่า ไปกับคนอื่นดีกว่านะ แล้วก็ระวังเรื่องของมดลูกต่อมลูกหมากระบบสืบพันธุ์ นะคะ ต่อไปสำหรับลัคนาราศีพฤษภที่เกิดวันจันทร์ ลัคนาราศีพฤษภที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็ต้องเรียกว่าทำงานข้ามปีสวนกระแสความเจ็บไข้ได้ป่วยกันไปเลย เพราะว่าวันจันทร์ในช่วงระยะเวลานี้กลับกลายเป็นดวงแข็งกว่าวันอาทิตย์ไปอีกนะ เพราะว่าคุณมีดาวพระเสาร์เป็นสีโคจรในเรือนการงานนะคะ ค่อนข้างมั่นคง เพราะนั้นหยุดยาวช่วงนี้คุณเอาเวลาไปทุ่มเทกับโปรเจกต์ใหญ่งานที่คุณค้างคางนะคะ จิตใจจดจ่ออยู่กับความสำเร็จช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากดาวร้ายๆที่อยู่ในเรือนมรณะนะคะเพราะฉะนั้นอารมณ์ของคุณระยะเวลานี้ก็เครียดลึกๆแหละ แต่ว่าจริงจังมุ่งมั่นนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีในเรือนมรณะแปลว่าผู้ใหญ่หรือคนในบ้าน จะเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้คุณกังวลใจ การเงินและโชคลาภนะไม่มีลาภลอย มีแต่ลาภมาจากเหงื่อนะคะ งานใหญ่เงินหนา งานเล็กเงินบาง ก็มาแบบเนี้ย เงินมาจากงานล้วนๆ ใครรับจ็อบช่วงปีใหม่ ก็บอกเลยว่าลูกค้าแน่น ได้ข่าวดีโบนัสแน่น เงินก้อนโตจากการทำงานหนักตลอดทั้งปี ค่าใช้จ่ายเสียเงินไปกับญาติมิตรพี่น้อง เรื่องบ้านเรื่องรถอาทิตย์เป็นกาลีเป็นเจ้าเรือนพันธุเนาะ ก็มีเกณฑ์ของการซ่อมบ้าน มีเกณฑ์ของการซ่อมรถ มีเกณฑ์ของการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ญาติผู้ใหญ่ แต่จ่ายไหว คุณหาเงินได้ แต่คุณต้องระวังสุขภาพ ความรักเนาะ คนรักทางไกลใจต้องนิ่ง สำหรับบางคน ดาวคู่ครองตกมรณะ แฟนอาจจะต้องเดินทางไกลหรือป่วยไข้ ไม่ได้มาฉลองปีใหม่ด้วยนะ แต่ด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นสีเด่นเนี่ย คุณจะเข้าใจว่าการไปครั้งนี้มันไปเพื่อสร้างอนาคตแล้วคุณจะไม่งอแง ส่วนคนโสดเนี่ยเจอคนบ้าพลังเหมือนกัน อาจจะปิ๊งรักในที่ทำงานหรือเจอคนอายุมากกว่าจากอิทธิพลของพระเสาร์เข้ามาคุยเรื่องงานแล้วถูกคอแต่ความสัมพันธ์ก็ช้าแบบพระเสาร์แหละ ไม่หวือหวาใดๆนะคะ ส่วนการเดินทางก็ ระยะเวลานี้ก็ ระมัดระวังการเดินทางที่ ผ่าไฟแดงขับรถเกินกำหนดนะคะมันเจอด่านตรวจได้เตรียมเอกสารเตรียมหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องรถของเราให้พร้อมป้ายแดงทำยังไงนะคะแล้วก็ระวังเรื่องความดันสายตากระดูกดาวอาทิตย์กรณีในเรือนมรณะนะแล้วก็ระวังหน้ามืดหรือวูบด้วยนะคะ ในส่วนของคนวันอังคารนะคะแล้วก็หาทักษะบริวารจรให้พระอังคารก็ต้องบอกงี้ คนวันอังคารเนี่ยดาวพฤหัสเป็นศรีเป็นสิริมงคล นะคะถอยหลังไปตกอยู่ในเรือนการเงิน ก็แปลว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะเจ้าชะตารู้สึก อ่อนเพลียหมดแรงบางคนป่วยกายแต่ว่ามีผู้ใหญ่เมตตาให้เงินให้ทองนะหรือบางคนแบบป่วยแล้วกลับย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นช่วงหยุดยาวนี้บางคนตัวจะป่วยไม่ได้ไปเที่ยวไหนแต่จะมีผู้ใหญ่เอาเงินมาให้หรือได้รับความช่วยเหลือการเงินจากครอบครัวทำให้คุณใจชื้นขึ้นมานะคะการเงินและโชคลาภเนี่ยคุณจะค่อนข้างได้เงินตกเบิกเงินประกันเงินเก่าที่คุณลืมไปแล้วพระศรีคือพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินแม้จะเป็นปลา แม้จะพักก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ของการจะได้เงินชดเชยคือได้ช้าหน่อยแต่ได้ เช่นเคลมประกันได้ได้เงินคืนจากภาษีลูกหนี้เอาเงินมาคืนเป็นช่วงที่เงินเข้ามือให้พอหมุนเวียนได้ตลอดเวลา การใช้จ่ายก็บอกแล้วหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลนะคะความรักนะคะ คนมีคู่ระวังเพื่อนยุให้รำตำให้รั่วเพื่อนฝูงอาจจะเข้ามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความรักของเจ้าชะตาตัวคุณกับแฟนก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันในระยะเวลานี้นะคะอาเจ้าชะตาบางคนเพื่อนของแฟน มาชวนแฟนเราไปสัมมเหเฮฮาผับบาร์คาราโอเกะกลายเป็นแบบไปเหลวไหลตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ระวังตรงนี้ระวังเพื่อนของคู่ระวังเพื่อนของคุณ นะคะแล้วก็คนโสดก็ ระยะเวลานี้ถ้าเพื่อนแนะนำอะไรมาให้แอดมองว่าไม่ใช่อะ คนที่เพื่อนแนะนำมาหรือคนในสังคมใกล้ตัวมักจะนำความปวดหัวมาให้คุณเสมอ นะคะการเดินทางและสุขภาพช่วงระยะเวลานี้เดินทางใกล้ๆยังต้องระวังเลยขี่มอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยยังระวังล้มเลยหรือทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรื่องที่จอดรถเก็บโทรศัพท์ไว้ให้ดีบางคนมีเกณฑ์โทรศัพท์เสียบางคนมีเกณฑ์โทรศัพท์หาย ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะไม่ว่าจะพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนก็ตามเนี่ยฟังตรงนี้แล้วก็หาทักษะบริวารจรได้พระพุธก็บอกว่าชีวิตช่วงนี้นะ งานใหญ่พารวยแต่ระวังเรื่องเจ็บตัวนะคะเรื่องงานเนี่ยที่สุดของความเด่นที่สุดของความปังใครทำธุรกิจเทาๆกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะทำงานค้าขายออนไลน์ต่างประเทศนะคะช่วงปีใหม่ยอดขายถล่มทลายรับทรัพย์นับไม่ถ้วนงานมีความมั่นคงสูงมากเป็นช่วงกอบโกยขั้นสุดนะคะเพราะฉะนั้นสภาพคล่องทางการเงินดี ดาวบริวารคือพุธเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระนะ อยู่ในเรือนมรณะเป็นป่าเงินที่หามาได้เนี่ย จะถูกควักจ่ายออกไปเพื่อซ่อมแซมความเสียหาย หรือรถชนต้องซ่อมคนป่วยต้องรักษา จ่ายค่าปรับคดีความเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา ดังนั้นควรจะมีปัญหากับใครไหมล่ะช่วงนี้ไม่ควรเลยนะคะ ความรักและอุบัติเหตุนะ ดาวอังคารเป็นกาลกินีนะคะ อังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตานีคู่ครองตกเรือนมรณะนะคะ มันมีเกณฑ์แตกหักสำหรับคนมีคู่นะ ระวังทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นเลิกลา หรือแฟนในช่วงระยะเวลานี้แฟนของคุณประสบอุบัติเหตุเลือดตกยางออกป่วยหนักกระทันหัน ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดที่สุดนะคะ อย่าไปชวนทะเลาะ ส่วนคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรแฝงมากับความเป็นคนรักละมุนละมุน ใครเข้ามาช่วงนี้เนี่ย เขาจะปกปิดบุคลิกภาพอย่างดีเลย แต่เพราะพระอังคารคุณเป็นกาลกินีระวังคน เช็คให้ชัวร์ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีปัญหาทางด้านอารมณ์ไหม นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับการเดินทางและสุขภาพของเจ้าชะตา สำหรับคนวันพุธห้ามไปในที่เสี่ยงภัย อย่าไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทนะ อังคารในกาลกินีนะคะ แล้วก็ดาวอุบัติเหตุของคุณแรงมาก บริจาคเลือดขูดหินปูน หรือทำฟันก่อนสิ้นปีเพื่อแก้เคล็ดเรื่องการเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่หาบริวารจรนะ ได้พระราหูนะคะ ก็ต้องบอกว่า มุ่งมั่นฝ่าฟันงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะ ดาวราหูเป็นบริวารตัวเองและเป็นเจ้าเรือนการงานเป็นตำแหน่งเกษตรมั่นคงยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อินกับงานมาก หรือมีเกณฑ์ต้องไปคุมงานใหญ่ งานอาจจะไม่ได้ขาวอย่างเดียวแต่เป็นสีเทา แล้วก็งานกลางคืนมองไม่เห็นว่าเทาหรือขาวเลยก็มีอารมณ์ประมาณนี้ หรือเจ้าชะตามีงานเบื้องหลัง เพราะเป็นช่วงที่มีอำนาจบารมีมีคนติดต่อในที่ทำงานสูงมากนะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการมีลูกน้องเกรงใจสั่งซ้ายหันขวาหันได้หมดแหละ การเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่า ก็เป็นจังหวะแหละว่าช่วงระยะเวลานี้มีเหตุ ได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไป ระวังหาได้ล้านจ่ายล้านเจ็ดอะไรเงี้ยนะคะ ระวังหนี้สินระวังคดีความ ระยะเวลานี้ก็ถึง คือต้องบอกไงอะ ให้ระวังการถูกโกง จ่ายค่าปรับหรือจ่ายภาษีย้อนหลัง หรือต้องเอาเงินไปอุดรอยรั่วของปัญหาเก่าๆของไอ้คนเมื่อกี้นะคะ คำแนะนำอย่าค้ำประกัน อย่าเซ็นสัญญาเงิน และห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาด ความรักนะคะ ความรักคนโสดคนมีคู่ช่วงระยะเวลานี้อยู่กับเพื่อนฝูงเพื่อนก็จะนำสิ่งดีๆมาให้ เพื่อนเป็นเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดในระยะเวลานี้นะคะ ทั้งคู่เลย การเดินทางและสุขภาพระวังโรคกระเพาะลำไส้และภูมิแพ้ ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารเป็นพิษกินเลี้ยงสังสรรค์อาหารไม่ย่อยทำให้ป่วยนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนที่เกิดพฤหัสบดีต้องเรียกว่าคุณแบกโลกหนักนะ ดาวเสาร์ของคุณเป็นกาลกินีอยู่ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ากาลกินีเป็นเกษตรในเรือนงานเนี่ย คุณจะรับมือเก่งกับความทุกข์ระทม กับงานที่มันขยับปรับยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในโครงสร้างของงานที่มองไม่เห็นความเจริญก้าวหน้า เครียดกดดันโดนเจ้านายเพ่งเล็ง นะคะ การเงินและโชคลาภในช่วงระยะเวลานี้พระอาทิตย์นะคะ เป็นสี เจ้าเรือนพันธุนะ อยู่ในเรือนมรณะ เพราะนั้นเจ้าชะตามีเกณฑ์ได้มรดกหรือทรัพย์สินทางไกล มีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ที่ที่ไกลกว่าปกติ แล้วก็มันก็มีระยะเวลาของการได้เงินประกันมรดกญาติผู้ใหญ่ส่งเงินมาช่วย นะคะ ดาวสีในมรณะเป็นโชคที่มาพร้อมกับเรื่องของความสูญเสีย หรือต้องเดินทางไปจัดการถึงจะได้มา ในเรื่องของครอบครัว ความรักในเรื่องของครอบครัวเนี่ย คนมีคู่จะรู้สึกว่ากลับบ้านเราเถอะนะคะ แม้ตัวจะป่วย สุขเป็นเด่นในมรณะ แต่เจ้าชะตายังมีดาวอาทิตย์เป็นสี เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นเจ้าเรือนครอบครัวคอยหนุนดวง คู่ครองหรือญาติพี่น้องก็จะคอยดูแลกัน ถึงจะอยู่ไกลเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะค่อยๆดีๆขึ้นนะคะ คนโสดพักเรื่องรักก่อน ไปรักษาใจตัวเองก่อน การเดินทางและสุขภาพระวังโรคกระดูกปวดหลังเรื้อรังและความเครียดนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะป่วยกระทันหัน หรือมีเรื่องให้ต้องเดินทางไกลแบบฉุกเฉิน ทุลักทุเลนะคะ ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจไว้ เพราะว่าดาวประจำตัวมันไปตกเรือนมรณะเลย มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์โยกย้าย มีเกณฑ์ย้ายงาน มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนวันศุกร์เนี่ย ดาวราหูเป็นกาลกินีแล้วเข้มแข็งด้วย อยู่ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการงานแน่ๆในช่วงระยะเวลานี้ แล้วก็ การงานที่มั่นคง บางทีเราทำอะไรแล้วมันไปผิดพลาดร้ายแรง หรือถ้าใครทำอะไรที่เป็นความลับหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ช่วงนี้จะถูกเปิดโปงนะคะ บางคนทำงานแบบปกติเนี่ย เจ้านายยังเพ่งเล็งเลยนะคะ รู้สึกเหมือนแบบช่วงระยะเวลานี้การงานมันหนักหนาสาหัสเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีคู่ครองหรือคนร่วมงานหรือหุ้นส่วนดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ครอง คนร่วมงานหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วน ของเจ้าชะตาเนี่ยถือว่าเป็นเกราะกำบังได้นะคะ มีคนช่วยอย่างเช่น ช่วงระยะเวลาเนี้ยทำอะไรก็ตามเนี่ย คู่ครองหุ้นส่วนคนรักหรือคนที่ทำงานด้วยกันจะเป็นคนออกหน้าแก้ไขปัญหาให้ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยก็คู่เราก็จะวิ่งเต้นช่วยเหลือในคดีความถ้าเรามีนะคะ แล้วก็ตัวเจ้าชะตาเนี่ย ถึงแม้จะตกมรณะเนี่ยดาวพระอังคารน่ะก็ยังมีลักษณะที่เป็นสี บางคนเปลี่ยนงานย้ายงานไปอยู่งานไกลก็มี แต่สุดท้ายแล้วคู่ครองก็ไม่ทิ้งกันน่ะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย ดูไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรัก เพราะมีปัญหาเยอะในระยะเวลานี้ ถ้าเกิดใครเข้ามาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเข้ามาชอบหรือเปล่า รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงไม่อยากสนใจในเรื่องพวกนี้เลยนะคะ ในเรื่องของการเดินทางช่วงระยะเวลานี้ระวังอุบัติเหตุจากการมึนเมา มึนเมาเลยล่ะราหูนะคะ อย่ากินเหล้าและขับรถเด็ดขาดนะ เดี๋ยวมันมีคดีความเรายิ่งดวงแบบอย่างนี้อยู่ ไปไหนก็ไปแบบเงียบๆ โลโปรไฟล์เจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องบอกว่าความสำเร็จอยู่ตรงหน้าเลย ดาวเสาร์เป็นบริวารตัวเอง เป็นเจ้าเรือน ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วย ได้ตำแหน่งเกษตร เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์เนี่ยคือผู้รอดชีวิตเลย ในขณะที่คนเกิดวันอื่นๆดวงค่อนข้างแย่ แต่คุณกลับมีความมั่นคงทางอารมณ์ หน้าที่การงานขยับขึ้น อาจจะใช้เวลาในช่วงวันหยุดเป็นการวางแผนในปีหน้าหรือเนี่ยใกล้ๆเนี่ย เจ้าชะตามีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ ก็ช่วงระยะเวลานี้ดาวกาลกินีของคุณคือพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกดุมภะตกเรือนมรณะ ก็แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ก็มือเติบอยู่หาได้เท่าไหร่จ่ายออกหมดเลยนะคะ นอกจากนั้นก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ เอกสารทางการเงินผิดพลาดนะคะ กาลกินีเข้าเรือนการเงินตกมรณะ ระวังนะ แม้งานจะดีแต่เงินละลายหายไปเลย บางคนมีรายจ่ายฉุกเฉินก้อนโตแทรกเข้ามากับค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมบ้าน ค่าซ่อมรถหรือระวังโอนผิดหรือถูกหลอกให้โอนเงินนะคะ อย่าทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปในช่วงที่สติไม่ครบถ้วนนะ แล้วทำธุรกรรมสัญญาอะไรอ่านให้หมด เพราะระวังจะเสียรู้ผูกมัดให้เสียเงินในระยะยาว เคยฟังไหมล่ะ อันนี้ดีนะคะ อย่างงู้นอย่างนี้ตกลงพี่รับเลยไหมคะ เผลอพูดไปทีนี้ เวลามันโทรมาเนี่ย มันบอกว่าคำพูดของเราเป็นสัญญา แต่เวลาเราจะยกเลิกสัญญาโดยเฉพาะไอ้พวกทำประกันนะคะ ทางโทรศัพท์เนี่ย ยากมาก ทั้งๆที่เรายกเลิกปากเปล่าก็ได้ถูกไหม แต่มันบอกว่าเวลายกเลิกจะต้องใช้เอกสาร แต่เวลาเราบอกว่า เราตกปากรับคำไปเนี่ยพลาด มันจะกลายเป็นสัญญาที่เอาเปรียบ ผูกมัดให้เจ้าชะตาต้องเสียเงินระยะยาว ความรักนะคะ ความรักนี่ต้องบอกว่าพระศุกร์เป็นศรีแต่ไปตกมรณะ เพราะนั้นตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้ นะคะมีความห่วงใยกัน คนโสดมีเกณฑ์พบคนไกลหรือชาวต่างชาตินะคะ เจอกันในสถานการณ์วิกฤตหรือมีปัญหาหรือเจอกันที่โรงพยาบาลก็ได้ เรื่องต้องระวังโรคปากและฟันระบบทางเดินหายใจนะ ระวังคำพูดจะนำภัยมาให้พูดเล่นๆแต่คนอื่นเคืองจริง ทั้งหมดทั้งมวลก็ทั้ง 8 วันของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามสมัครสมาชิกส่ง Super Thanks พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ